ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะโจ๊กเกอร์ฮันเตอร์นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บ BK8 ไทยนะครับผมนำทุนมาที่500 บาท เกือบถ้วนนะ เฮ้ยกดครั้งเดียว free spin จะเข้าเลยปะเนี่ยมาไหมมาอุ้ย เฮ้ย3ตัวมีลุ้นนะกดครั้งแรกกดครั้งเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องเครื่องแกงไม่ต้องเลยฮะ ตกใจนึกว่าจะเข้านะโอ้ ถ้าเข้าก็ดีนะผมถือว่าคุ้มนะ โอ้10 อุ้ย10ต้องลงแล้ว แต่ลงน้อยเกินนะครับผม bet 5 บาทก็ทำเกินไปอ้าว scatter มาไหมอุ้ยมาเรียบร้อยครับผม เข้า free spin โคตรเร็ว ใช้เวลาไม่ถึง1 นาที เอาเรื่องว่ะ แต่ว่า จากที่มันเข้านี้ เราจะได้อะไรไปจากมันบ้าง <laughs> หรือมันยังคงขายเกลือให้เราอยู่ครับทุกคน นี่ขนาดคูณ8แล้วนะ ยังไม่ถึง50 บาทเลยอะโธ่ ดูมันทำกับเราเด็ มาแล้ว ไม่มีไหลเลยอะ ออกแบบนี้ผมว่ากินยากนะ PG โอ้ ตัวน้ำเงินแล้วตัวน้ำเงินมาคูณ12นะผมบอกเลยว่าสนุก มีบันเทิงอะ เบ็ด5 บาทเหมือนเท่ากับซื้อ250ป่ะ โอ้ เซ็ง บอกเลยครับผมว่าเซ็ง ตัวอุ้ย scatter มาตัวที่3ตัวที่4จะมาบ้างจะมาเปล่า เดี๋ยวรู้เรื่อง กด bet 5 บาทไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะครับผมจังหวะนี้ นำทุนมา500 บาท คิดว่า ไม่น่าจะหวังอะไรโอ้ขนาดเว้นช่องเยอะขนาดนี้ เคต้องลงวะ เคลงเหอะ10ก็ได้ แล้วอ้าว scatter เข้าอีกแล้ว เฮ้ยนี่มันวันอะไรครับเนี่ย scatter เข้าบ่อยจัดเลย หรือว่าเป็นวันของเราวะทุกคน ใช่ ขอกำลังใจหน่อยครับผม PG Slot นายเจอแล้วแน่ แล้วคิวลงนะมีไหลแบบปุดปัดปรัดเลยอะ สนุก อย่ามาเล่นตลกกับผม โอเค58 บาท ไม่ไหลอ่ะทำไมหลังๆมาเกมนี้มันไม่ไหลเลยวะทุกคน ใครมีเกมไหนแนะนำป่ะของค่าย PG Slot เนี่ยแนะนำผมเข้ามาหน่อยผมอยาก ไปเล่นมากเลย เดี๋ยวผม มีเกมใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวก็แนะนำ มารีวิวนะเหมือนจะมีเกมหัวกะโหลกป่ะ ใช่ไหม ได้เรื่องอยู่นะผมว่าได้เล่นพอได้เล่น เอาเฮ้ย เฮ้ย เข้าทีๆเลย อ่าฮ่าฮ่าเจอกู กูได้ถอนทุนแล้ววันนี้มีแววมีแวว ขนาดตามองไม่เห็นข้างหนึ่งนะเนี่ย ยังแบบ มีกระจิกกระใจทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอ่ะคิดเอาว่าผมรักลูกเพจแค่ไหนอ่ะ แฟนคลับของเราช่างน่ารักจริงๆเลยนะทุกคน โอเคโอ้คิวห้าโอ้คิวแถวแรก มึงออกทุกตัวไม่แบ่งตัวอื่นได้เกิดมั่งเลยเหรอวะกูถามจริง โอ้ เข็มปี35 บาท ก็ลองคิดดูนะครับผมว่าถ้าเราซื้อมันจะเป็นยังไง ไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะครับ กดเป็น5 บาทไปเรื่อยๆก่อน เขียว อีเขียวอีเขียวลูกพ่อ มาเหอะ มาเถอะนะ ฮัลโหล โอ้โหไม่มาเลย เอาจริงดิเฮ้ยมึงจะแดกกูคืนแล้วเหรอ เอาจริงเหรอเพื่อนเค สวย ฮัลโหลเค เรียบร้อยอะ คิว สวยครับผมได้ไหลเจช่องที่2ต้องมา โอเควายมาเพื่อนๆแต่โอ้โหขนาดวายช่อง2มายังไม่ไหลอ่ะ คิดเอา เฮ้ยมันดูดเราคืนแล้วว่ะ มันหงิดละ โอ้โหถ้าเอลงนะผมบอกเลยว่าโคตรสนุก คิวโอ้โหล้นจอไปดิ24 บาทโอ้โหเอ้ย10และ10ก็ไม่ออกอีกโอ้โดนยับ10ลงมา10ต้องลงจริงๆ <laughs> ถ้ามันไม่ออกคือแบบมันโกงอะแหละ <laughs> ไปขยับเบ็ดเลย ใจร้อน แต่ผมไม่แนะนำให้แบบเป็นแบบนี้แบบผมนะ ก็คือแบบใจร้อนเล่นอะไรเงี้ยใช้อารมณ์ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ มันจะทำให้มีแต่เสียกับเสียนะ10ลงมา ดูดิมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังขนาดนี้แล้วเรายังฝืนเล่นต่ออีกอะ ควรย้ายเกมนะเอาจริงๆแต่ว่า นะก็ทำให้เพื่อนๆได้ดู เป็น อุทาหรณ์นะครับ500แล้วเริ่มกลับมาทุน J ไอเม็ดเขียวๆอ่ะ โอ เค โอ้กูต้องการเม็ดเขียวๆอ่ะเมื่อกี้ ไม่งั้นนี่กลับไปคืนทุนเนี่ย มีแววเนี่ย จบเลย ได้400แล้วดูทรงเห็นแววเห็นลางมรณะ <laughs> มีแววมาแต่ไกลแล้ว10ต้องออกดูดิขนาดแบบโอกาสที่มันจะออกมันยังไม่ออกให้ผมอ่ะ คิดเอา ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับผมว่า มันส่วนตัวอะไรกับผมป่าวะหรือว่าผมเล่นบ่อย เกี่ยววะ ผมเข้ามาเล่นมันบ่อยมันก็เลยแบบ ไอ้สัตว์แม่ง ดูกูเยอะเกินไปละ มีกานิซ่าฟอร์จูนคลิปหนึ่งไงที่ผมแตก 70,000 อะ ตั้งแต่นั้นมาก็คือ ล่วงโรยลงมา บ่อยๆเลยอะไม่แตกหมื่นอีกเลยนะ พอบ่นว่าแตกหมื่นบ่อยเกินก็ นะ เงินหมื่นก็กูก็เอาไปทำบุญเพื่อนไม่แตกกูหน่อยเอาไป จัดกิจกรรมให้คนที่ เนี่ยต้องการทุนไปใช้จ่ายอะไรเงี้ย จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ ไม่จ่ายคืนกูเหรอ สวย มีลุ้น scatter ความหวังสุดท้ายของเรา10 เจช่องแรก scatter มาช่อง ไหนก็ได้ scatter เพื่อนโอ้เรียบร้อยหมดหวัง เคมามีคือมึงไม่จ่ายกูแน่ มึงดูกูคืนอีกแล้ว500มึงก็ยังเอาจากกูอีกนะ PG เอ้ย กูหมดคำจะพูดกับมึงว่ะ อ้าวโธ่ กูพูดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้ กูจะร้องไห้อ่ะไอ้เหี้ย ใจกูบ้าง ไอ้ เวน สัตว์นรก เหลือ2ครั้งก็เสียงหลงไปแล้ว นะ3 บาทก็ยังแดกกู เรียบร้อย เอาไปเน้น พอเลิก
You make me feel so.